สวัสดีจ้า วันนี้เรามีนัดฉีดวัคซีนเข็มสองกันจ้า ครั้งที่แล้วที่เราฉีดไปนะคะ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด วันก่อนที่เราฉีดโดสแรกไป หลังจากที่รีวิวไปแล้ว เรามีอาการก็คือ อ่า ปวดแขน ก็คือปวดแขนมาก คือยกแขนไม่ขึ้นเลย นอนก็คือนอนตะแคงข้างที่เราไปฉีดมาไม่ได้เลย แล้วพอตื่นเช้ามาก็คือยกแขนไม่ได้เลย ก็คือเป็นอยู่ประมาณวันหนึ่ง แล้วก็หายไป แล้วก็ไม่มีอาการใดๆ นอกจากปวดแขน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีอาการหรือมีเอฟเฟกต์อะไรจากเข็มที่สองหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากที่เขาไปฉีดมาก็คือฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย เขาจะมีอาการเข็มสอง จะมีอาการเป็นไข้ มีตัวร้อน มีเป็นแบบอาการร้อนๆรุ่มๆนะคะ เราแต่เราก็หวั่นเหมือนกันว่าเข็มสองเราจะมีอาการ แต่บางคนก็บอกว่าเข็มไปฉีดเข็มสองก็ไม่มีอาการ อันนี้ต้องก็คงแล้วแต่บุคคลนะคะ ก็มารอดูกันจ้าว่า เข็มสองเราจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า
Is that all right like that?
Yeah.
Yep, no worries. So just relax. It's a little bit stinging. That's it. Beautiful. That's great. That's fantastic.
Thank you.
นายโจ้ say นายโจ้ say hello YouTube นายโจ้ say enjoy darling okay I will.
ได้ปะ
อืม แล้วค่ะ ยูบ่บอกมันสิว่ามาสิบเอ็ดสิบโมงสิบเอ็ดโมง บอกสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมง ทาน้ำจิ้มนั่นแต่ทาน้ำจิ้มมาสั่น ทาน้ำจิ้ม ไปทาน้ำจิ้ม
แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้ว ก็มาอัปเดตกันนะคะ ที่หลังจากไปฉีดวัคซีนมา มีตอนนี้มีแค่อาการแค่ปวดแขนตรงที่บริเวณที่ฉีดเท่านั้นยังไม่มีอาการใดๆเพิ่ม แต่ถ้า มีอาการอะไรเพิ่มจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เข้านอนก่อนแค่นี้แหละบาย